เชนดี้รูฟัสเกมส์ขอแนะนำเสนอ Survivalcraft สอง นั่นเอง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  อันนะครับก็สวัสดีฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ นะก็ซึ่งคราวนี้ก็พบก็พบกับผมนะพัสกรแก้วโนซีเฮชนะฮะ นะซึ่งคราวนี้เราก็จะอยู่ในเกม Survivalcraft สอง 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 ไม่รู้แล้วนะว่า part อะไรนะฮะแต่สนุกขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยนะฮะ ที่บอกไปนะฮะผมได้เปลี่ยนโชว์รูมเป็นโรงเรียนแล้วนะฮะ เพราะโชว์รูม โดนระเบิดหมดเลย <laughs> โชว์รูมโดนระเบิดนะฮะ ก็เลยผมตัดสินใจจะทุบทิ้งแม่งเลย แล้วก็ไอ้นี่ฮะ สร้างโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คือสิ่งที่ผมต้องระวังให้ดีฮะระวังจะเผลอไปกดไอ เวลาสิฮะจะขอปาของทิ้งก่อนเฮ้ย โอเคนะ เข้าไปเลย โอเคนะฮะ จัง ฮะ เข้าไปเลยตรงนั้นโอ้โหมืดมาก มืดมาก เราต้องหาสวิตช์ไฟนะฮะ เพราะเราจะทำการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ อืม มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนะฮะเปิดโดนแล้วฮะ โอเคเปิดไปแล้ว อ่าสวัสดีฮะนักเรียนทุกคน วันนี้ฮะเราก็อยู่ในวิชาคอมพิวเตอร์กันนะฮะ ไอเด็กพวกนี้ออกไปนอกห้องก่อนสิอย่าไปเล่นเกมคนเขาจะทำงาน ไม่ได้หาครูไม่ได้ค่ะครู ไอ้สัสเลย โอเคนะนักเรียน วันนี้นะก็เหมือนเดิม พวกแกหยุดเล่นเกมไปก่อนไอ้พวกสองคนนี้ ส่วนคนนี้ต้องวาดรูปภาพในแอปส่วนคนนี้ โอ้ยไอ้สามคนเนี่ยไปเล่นแม่งเลย ส่วนสองคนนั้นก็อ่านหนังสือไปไปตาไปไปตามภาษาจีบนะ คือหนูไม่ได้จีบเขาจะหน่อย ใช่ผมก็ไม่ได้จีบเขา โอเค ครูจะเปิดคอมให้ทุกคนนะให้ทุกคนได้สร้างผลงานกันกันกัน วันนี้โจทย์ของเรานั่นก็คือมินเนี่ยนนะจ๊ะนักเรียน อืม อืม นะฮะก็ได้ฟังกันแล้วนะฮะโจทย์มินเนี่ยนนะฮะเราก็สามารถไปค้นรูปเพื่อวาดภาพลงได้นะฮะ ก็อย่าลืมไปค้นภาพกันด้วยล่ะ ครูลืมปิดประตู โอเคนะฮะ เดี๋ยวครูจะดู คนที่เสร็จนะฮะ แล้วตอนนี้ครูก็ยังไม่มีที่นั่งเลยเดี๋ยวครูต้องยืนเอาเนี่ยฮะ โอเคครูหมอบ กูยอมแพ้ อ่าครูคะดูเสร็จแล้วค่ะ อ่าไหนไหนไหนขอขอดูหน่อยสิ นี่ค่ะ โอ้โหมินเนี่ยนสวยมากโอเค ให้ไปเล่นได้ เย้ ครูครับเสร็จแล้วครับอือหืออยู่ใกล้ครูมากเลย นี่เหรอภาพมินเนี่ยน นี่ฮะโอ้โห นี่คือมินเนี่ยนสามตาใช่ไหมเนี่ยใช่ครับ โอเคก็ว่าสวยดีไปเล่นได้โคตรจินตนาการสูงจริงๆเลยเด็กหานี่ ครูครับเสร็จแล้วครับ ไหนขอดูหน่อยนี่นักเรียน <laughs> ครูอย่าถีบหัวผมสิครับ <laughs> โอเคเลย ไปเล่นได้ อืมมินเนี่ยนสวยดีนี่โอ้โหยังเพิ่มหน้าเว็บเดสก์ท็อปมานิดหน่อย เย้ เดี๋ยวครูจะกลับมาภายในสามสิบวินะ สามสิบวิผ่าน <laughs> เร็วเกิน นะฮะช่วงที่รอให้นักเรียนทำงานเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะมาประดับประดาข้างบนนะฮะ ให้เหมือนแบบห้องเรียนอัจฉริยะของช่องพี่อู๊ดนะฮะ อะไรอะ ดับเบิลยู ยู ที พี เอ ไอ เอ อะ ไอ้จะ ตายแล้วกู โอเค ได้เวลา โอ้ยเดี๋ยวสิโอ้โห ผมไม่มีไฟสำรองซะด้วยอะดิ สวยแล้วไง โอเคนะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะดูนะฮะ ว่าพื้นที่ไหนว่างบ้างนะฮะ เราก็จะทำให้ทั่วถึงนะฮะเพราะเนื่องจาก ผมมีทางลัดแหละ มันจะทำมันจะเอาสวิตช์ไว้ตรงไหนดีวะ โอเค เราจะตัดสายไฟไปหน่อยนะนักเรียนขอให้นักเรียนทำใจให้สงบนะ เดี๋ยวครูจะตั้งไฟใหม่ให้ โอเคนะ เอาไว้ใกล้ๆทางออกโอเค โอ้ย โอเคฮะ เราก็ทำไปนะฮะ ไอ้ถุย เอาให้มันมาถึงตรงนี้เลย เฮ้ย โอเคนะฮะห้องเรียนคอมนะฮะต้องเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ ยะยะยะ ไอ้ทุย อุ้ย จะตกใจทำเป็นเสียงอะไรวะเรา โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไข วงจรนะฮะ เพราะเพราะไฟฟ้าที่โรงเรียนเราฮะ ลัดวงจร โอ้ย เดี๋ยว ผมจะลอง ทีนี้ก็วุ่นจริงๆ <laughs> ดับแม่งหมด เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูก่อนนะฮะ อุ๊ย เผลอเปิดประตู เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆก่อน หืม โอเค นักเรียนคงจะเสร็จกันหมดแล้ว โอเค นี่เจ๋งมาก น่าดู น่าดู นี่ก็เจ๋งมาก โอ้โห นี่ภาพได้สอบมา ตัดคะแนน คุยว่าโจทย์มินเนี่ยน แล้วก็ไม่วาด ขี้เกียจ โอเค มินเนี่ยนกำลังแดกไก่ย่าง สวยดี ไอ้นี่มินเนี่ยนก็กำลังแดกหมูย่าง ไอ้นี่ก็มินเนี่ยนกำลังจะแดกขี้ โอ้โห นี่นักเรียนพิเรนหรือเปล่าเนี่ย นักเรียนคนเนี่ย นักเรียนหญิงคนที่สองเนี่ย เปล่าค่ะ พอดีว่าเพื่อนข้างๆบอกให้หนูทำค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ พอดีว่าคนที่นั่งเล่นเกมอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาส่งโจโน้ตมาให้ผม เอ้ย มาให้หนูมาค่ะ โอเค ช่างมันเถอะนักเรียน โอเค วันนี้นักเรียนไปเล่นได้ ไหนอะฮะไปเล่น เดี๋ยวขอแก้ข่าวหน่อย จะแก้ข่าวไปทำไมวะ โอเค โอ้ยังไม่ถึงไหนมันก็นี่แหละ มาเถอะครับ มาฝังศพให้สแลปปี้กันเถอะครับ เพราะเราเล่นจบกันไปแล้วใช่ไหมครับ เย้ โอเคนะฮะ อือ อือชุ อือชุอือชุอือชุจุดจุดจุด รู้สึกว่าเครื่องร้อนว่ะ โอเคนะฮะ มาประดับประดากันเลย ขั้นแรกนะก็ให้เราเตรียม เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะให้เราเตรียมสิ่งนี้นะฮะ จะกระจกเราจะกระจกมีขอบหรือไม่มีขอบก็ได้ฮะ แต่ณที่นี้ผมใช้ไม่มีขอบ เอ้ยมีขอบนะฮะ แล้วก็ขั้นตอน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะก็คือน้ำนั่นเองนะฮะ เราเริ่มทำกันเลย นะสำหรับใครที่สร้าง ห้องห้องเรียนไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ แบบว่าอยากจะให้มันเหมือนแบบพี่อู๊ดนะฮะ ก็ทำได้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็คือห้องเรียนคอมอัจฉริยะเยอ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 ะ นี่คือระบบสุริยะหรือไง โอเคนะ ขั้นตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้ ขั้นตอนแรกฮะ ให้เราเอากระจกนะฮะ มาปิดกันเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมบอกจริงๆนะ Survival Craft มันสนุกอะ แล้วก็ Roblox ก็สนุกด้วยเช่นกันฮะ แต่ว่า ไอ้นี่ดีผมไม่ค่อยจะมีเวลาชอบเล่น Roblox ในโทรศัพท์มากเท่าไหร่ฮะ เพราะเนื่องจากในคอมมันสะดวกกว่าไง ในคอมสะดวกกว่านะ สามารถเล่น map ได้ในสารพัดสารพัด แต่ในคอมเอ้ยแต่ในโทรศัพท์ละสิ บาง map ก็เล่นไม่ได้ ต้องไปหาคอมซื้อมาเล่น โอเคนะฮะ อ้า อย่าเหลือรูไว้แบบนี้นะฮะ แค่ผมอยากจะ นี่ประดับประดา แล้วก็กบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนที่สองนะฮะ ก็ให้เราฮะ เอาเจ้าบล็อกนี้ฮะ มาปิดไว้เลย ขั้นตอนนี้ฮะ เราเราเราต้องยกขึ้นแบบนี้ฮะ ให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย เฮ้ย บางอันผมอาจจะไม่ได้ทำแล้วก็ต้องมาทำย้อนหลังก็ได้นะฮะ ก็ทำแบบนี้ไปทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ฮะก็เป็นแบบนี้นะฮะ และขั้นตอนที่สามนะฮะ ก็ให้เอาน้ำมาเลยนะฮะ ไปให้หมดนะฮะ ไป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  นี่คือแปะนานมากเลยนะ โอเคนะ ให้น้ำนิ่งนะ ไม่ให้มี รอยที่ไหล เที่ยวนะ แต่ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ปิดเลยนะฮะ เพื่อจะไม่ได้ให้ต้องเห็นแสงสว่างนะฮะ เพราะถ้าเห็นแสงสว่างนะฮะ ก็คือแบบว่า จบเลยฮะ ไฟคือไม่มีประโยชน์เลยครับ ไฟฟ้านะฮะ ก็ไม่มีประโยชน์เลยฮะ แสงอาทิตย์นะฮะ ก็มีประโยชน์แทนนะฮะ ซึ่งค่าใช้จ่ายไฟฟ้าที่โรงเรียนนี้ฮะ ก็แสนถูกมากฮะ ปีละหนึ่งบาทเอง ถุย ปีละห้าบาทเองนะฮะ ก็โรงเรียนชอบหยุดบ่อย นี่ผิดกฎหมายไหมล่ะ โรงเรียนชอบหยุดบ่อย เออ ตามจริงแล้วโรงเรียนที่ผมเรียนนะ ก็ไม่ได้หยุดบ่อยนะฮะ แค่ผม ตั้งหมายถึงโรงเรียนใน Survivalcraft เฉยๆนะฮะ ว่าไอ้นี่ โรงเรียนหยุดบ่อยนะฮะ โรงเรียนใน Survivalcraft ที่ผมสร้างหยุดบ่อยนะฮะ หยุดบ่อยมากๆ เลยมีค่าไฟฟ้า เพียงแค่ปีละสิบบาท เออ สิบบาท สิบบาท สิบบาทหรือห้าบาทก็ได้ ช่างมัน โอเค ไม่มีโรงเรียนนะ ไหนฮะ เราลองไปดูในข้างในกันเลยนะฮะ โอเค ผมจำได้ ถ้าผมสามารถลงแบบนี้ ให้ดาวน์โหลดได้ก็ดีนะฮะ สวิตช์ สวิตช์อยู่ไหน เฮ้ย มาทีเห็นสวิตช์เลย ว้าว มันเหมือนแบบ เฮ้ย เรามาเรียนตอนค่ำอ่ะ เหมือนแบบเรามาเรียนตอนค่ำนะฮะ โอ้โห เอาไงอ่ะ แล้วโรงเรียนผมเท่ ดูดิ ดูดิ ห้องเรียนอัจฉริยะจริงๆว่ะ จริงว่ะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะ ทำต่อกันอีกนะฮะ เพื่อให้ได้ความคมชัดนะฮะ โอ้โห ยังต่อได้อยู่ ดีมาก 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 อืม เอ้า มันก็ตั้งได้เหรอ เดี๋ยวช่างมันเถอะครับ เพราะผมคิดว่ามันเป็น Minecraft ไง ส่วนมากแล้ว Minecraft จะตั้งของบนกระจกไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะฮะ อ๋อฮะห้องเรียนอัจฉริยะมีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วฮะ ยังไงมันก็เหมือนแบบ เรียนตอนกลางคืนอยู่ดีนะฮะอ้าวไม่โทรมาเอาละครับก็ขอจบสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะฮะ และที่มานะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันนะครับ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ฮัลโหลแม่ เฉยเลยนะฮะ เฉยเลย เฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยว